ใส่ ครับ กำลังถ่ายทำวิธีเอาฮังมิ้มนะครับ ของเด็กน้อยบ้านหนองแค หลานพ่อใหญ่อำนาจ ของแท้ มือเซียนมืออาชีพพะนะว่า เบิ่งเด้อ แล่นตัวไผตัวมันเด้อ คันมันแตกออกมานี่ เซียน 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 เบิ่งหน้าตาเซียน เซียนเอามิ้ม มึงเจอแท้มื้อนี้
เฮ้ย มี
ไอ้หัวหน้ามา
นั่นน่ะ
โอ้ มี ล้นไปเรื่อย ล้นไปเรื่อย โอ้ เซียนนี่
มี มี
เซียนเอามิ้มพะนะว่า
คนเอาอัน
ของแท้ ของแท้ โอ้ นี่วิธีเอา
ขึ้น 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 ขึ้น
ห้ามตก
มีด ไปเอามีดหน้ารถเอา
ห้ามตก เปียวมีด
เกี่ยวสิ
เออ ยังเกี่ยว บักหนึ่งขึ้นแต่ดอกมันยังแม่น บักหนึ่งขึ้น บักหนึ่งเด้เกี่ยวให้
นี่เอาเกี่ยวมามัดนี่ ตัดนี่เลย ได้อยู่
นี่ฮังมิ้มนะครับ มิ้มธรรมชาติบ้านเฮา ต้นมะขาม
มื้อนี้เซียนเอาให้
นี่เซียน เซียน เซียนรุ่นมินิ กำลังสิมาเอามิ้ม ล้นแล้วครึ่งหนึ่งตอนนี้ หลานพ่อใหญ่อำนาจน่ะเซียนใหญ่ครับ หลานพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ ลูกผู้กองมีอีก ไอ้นี่รับรองหัวโปแท้งานนี้ อันนี้อาจจะมีการแล่นเกิดขึ้น แล้วก็เห็นภาพช็อตเด็ด มิ้ม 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 มิ้มธรรมชาติบ่ได้เลี้ยงนะครับ มันมาอยู่ นี่วิธีเอามิ้มของแท้นะครับ
โอ้ย
มิ้มขวงตะเวนอย่างดี ของแท้เด้นี่ เจอแท้ หวานฉ่ำเลย โอ้ นี่เนาะ หน้าขาวจากผ้าขึ้นนั่นน่ะ เออ ล้นไว้ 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 ให้มันพังหลายๆ ด้วยกัน เพราะนั้นว่าวิธีเอามิ้มมันว่า ว่าเป็นแต่คน โอ้ มิ้มขวงเซเว่นนี่ดีตัวละ โอ้ย ล้นพอเหนียมๆ ไต่หังมันนี่แม่ มันบ่ถือ มันน่ะธูปมันงัดงาไม้อยู่นั่นน่ะ มันเป็น มันคือว่าเซียนตัวนี้
เซียนล่ะนี่
เอ้ย
อันนี้นี่ต้อง
เออ แบบนี้ มันไฟมอดเอามากินแล้วครับ ไปเฒ่าตัดเอามากินแล้ว
ตัดแล้วตาโป
เออ ซ้ำเลยเนาะ โปก็ซ้ำแล้วนี่ เอิง แต่หนูมาลุ้นซอยคือเก่าล่ะ
เอามาหลายบ่
เอากำมึง โอ้ย สองเอากำโลด วันนั้นสิคุยบ่ หังมิ้ม จะไว้ทำไมนี่บัดนี้
เอามา เอามา
โอ้ย
มาพี่
บ่ลงทุนจังเม็ด ตอนนี้กำลังจุดธูปไม้ลงอาคม กำลังท่องคาถาใส่ โอ้ มันลึกกึกกึย มันลึกกึกกึย วิชาอาคมผู้แก่กล้า แล่นมันออกมาก็แล่นโตให้โตมัน เป่าแล้วครับ ตอนนี้ก็เป่าวิชาใช่แล้ว อาจารย์นี่ ตอนนี้เจอกับธูปลงอาคมเลยนะตอนนี้ครับ <laughs> เอาคนอุดเอา ลงอาคมเรียบร้อย แง่เบิ่งทางนี่มันไปหากงไม้ นั่นนี่ว่ามันติดงาไม้อยู่นั่นน่ะ โอ้ย เอาเป่าคาถาไหม โอม พระอำนาจ พระอำนาจสารจันทร์เพียง เป่า เอา เออ เป่าอีก สามเทื่อแล้วเนาะ เออ เอาลงอาคมเร็วๆ เอาย้อนขึ้นไปให้ได้บัดนี้ เอา
ยับไปอีก ยับอีก
เห็นบ่ เห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้ว มันมอดติ มันควนบ่เลย เอา ไอ้จอบ เอาจอบ
ขวน ขวน เอาเดมาข้างหลังอีกเนี่ย เออ นี่ละ
เออ
เดี๋ยวเข้าหาหางอีก
เออ เสียโคตร โคตรเขาบอกอยู่นะ
เข้าไปทางพุ่นแม่
ทาง เออ นั่นละ
ได้ปะ
ถอยมาจักหน่อยบัดนี้ เห็นมาทางพี่
ต้องเอาอันกาบบักพร้าวว่ะ บัดนี้กางเกงก็คืองานนี่บัดนี้
แย่ออกปอหำหมดเลยแหม
กาบักพร้าวไอ้นี่
ให้มีมันตอดหำ
นั่นนั่นนั่นน่ะ ตอดนี่
เอาปาดเลยบัดนี้ ตัวไปตัวมันเลย
หัวน้ำบ่เต็มมันเลย
เออ มันเป็นไม้เนาะ คันธรรมดาสิหังเองก็นี่
กวาดออกบ่หัง
ปาด ปาด จวดจวดเลย
อย่ากวาดเด้อ